พี่ครับ ผมขอสั่งก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งครับ
ที่นี่ไม่ต้อนรับลูกค้าคนพิการ
ทำไมเหรอครับ ผมก็มีเงินจ่ายนะครับ
มีเงินจ่ายแล้วยังไงอะ ดูแขนสิ แขนก็ขาด เดี๋ยวแกก็ทำร้านฉันเลอะเทอะมาหรอก เอองั้นก็เชิญ ที่นี่อะลูกค้าเยอะ ไม่มีเวลามาดูแลหรอกนะ
พี่วิมีอะไรดาใช่ไหมคะ
ช่วยไล่ไอ้พิการเนี่ยออกจากร้านทีสิ เกะกะลูกค้าคนอื่นหมด พิการแล้วยังไม่เจียมตัวอีก
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าคะ
เออคือ ผมแค่อยากจะสั่งก๋วยเตี๋ยวทานนะครับ แล้วผม ก็ไม่ได้จะมาทานฟรีๆด้วย ผมก็มีเงินจ่าย ทำไมล่ะครับ ร้านนี้ เขาไม่รับคนพิการเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณลูกค้า ทางร้านเราต้องขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้คุณลูกค้าน่าจะสื่อสารผิดพลาดกันนิดหน่อย เดี๋ยวฉันพาคุณลูกค้าไปนั่งที่โต๊ะนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ เสื้อผ้าไหมครับ เสื้อผ้าถูกถูกสวยๆ ตัวละ สิบบาท ยี่สิบบาทเลยครับ
นี่ค่ะ ฉันให้
ผมไม่เอาครับ ถึงผมจะพิการ แต่ผมก็ไม่ใช่ขอทานนะครับ ถ้าคุณอยากช่วยผม คุณก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของผมนะครับ
คือฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ ว่าแต่นี่มาขายของแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ เพราะว่าผมแขนขาด ไม่มีใครอยากรับคนพิการเข้าทำงานหรอกครับ
อย่าคิดแบบนั้นสิคะ ว่าแต่เสื้อผ้าพวกนี้ดิฉันเหมาหมดเองเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
เอ่อ ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดนี่แค่สี่ร้อยบาทครับ ผมลดให้
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ ที่เหลือถือว่าฉันช่วย ในฐานะที่ฉันเห็นคุณมีความพยายามและสู้ชีวิตค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่เห็นความพยายามของผม
นี่ค่ะ
วันนี้ เราก็ไม่ต้องกินข้าวกับน้ำปลาแล้วสินะ มาครับ เดี๋ยวผมช่วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
น้ำค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าทางร้านมีอะไรแนะนำไหมครับ
ถ้าเป็นเมนูแนะนำของทางร้านก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยค่ะ
งั้นผมขอบะหมี่หนึ่งที่นะครับ แล้วก็เอาพิเศษเลย
ได้เลยค่ะ
ผมไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวมานานแล้ว วันนี้ ผมเลยตั้งใจเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
ได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันนำมาเสิร์ฟ
นี่ยายดา ฉันให้แกไปไล่มัน แกไปเอามันเข้ามาทำไม
แต่เขาก็เป็นลูกค้าเหมือนกันนะคะพี่วิ
แกไม่เห็นหรือไงว่ามันพิการ มันจะเอามือที่ไหนมากินฮะ แล้วถ้ามันทำร้านของฉันเลอะเทอะ แล้วถ้าจานในร้านแตก ใครจะรับผิดชอบ
พี่วิไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวดาดูแลเขาเองค่ะ
เป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์ ชั่วโมงละสี่สิบบาท แกจะเอาปัญญาที่ไหนไปช่วยเหลือเขา ฉันไม่ได้จ้างแกมาดูแลคนพิการนะ
แต่ว่า
ไม่รู้ล่ะ ถ้าร้านฉันมีปัญหา ฉันจะหักเงินแก
ค่ะ
เฮ้ย อีนี่ตนแล้วไม่เจียม จะไปช่วยเหลือเขาอยู่ เว้ย
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เห็นหรือยัง ที่ฉันไม่อยากให้พวกพิการมาทานอาหารในร้านของฉันก็เพราะแบบนี้ ชดใช้ค่าเสียหายมาทั้งหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรนะคะพี่วิ เดี๋ยวดาดูแลเขาเองค่ะ
ฉันจ้างแกให้มาดูแลลูกค้าในร้านไม่ได้จ้างแกให้มาดูแลไอ้พิการนี่ มีสมองไว้คั่นหูจริงเลยแกเนี่ย
พี่วิไม่เห็นหรอคะว่าเขาน่าสงสารมากเลยอะ
จะไปสงสารมันทำไมฉันมาทำมาหากินไม่ได้มาเปิดโรงทาน ถ้าแกช่วยเหลือมันแล้วก็ฉันจะไล่แกออก
ได้ค่ะ ดาขอออกเอง
เออ ค่าเสียหายทั้งหมดเดี๋ยวผมเป็นคนรับผิดชอบเองครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอามาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
คิดว่ารวยมากหรือไงฮะไอ้พิการ เฮ้ย
เดี๋ยวฉันป้อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่คุณไม่อายเหรอครับ
ไม่หรอกค่ะ มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันได้ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมต้องอายด้วยคะ
คือเรื่องที่คุณโดนไล่ออก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็เป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์ไม่ได้เป็นพนักงานประจำ เดี๋ยวฉันค่อยหางานใหม่ก็ได้ค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นเพราะผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ค่าอาหารรวมทั้งค่าเสียหายทั้งหมดห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเลยเหรอครับ คือเงินของผม
ถ้าไม่มีจ่ายฉันจะโทรแจ้งตำรวจ ไหนบอกว่ามีไง
งั้นพี่ก็หักจากค่าแรงของฉันเลยค่ะ ฉันรับผิดชอบเอง
ขอโทษนะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดเดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นเจ้าของร้านที่คุณทำงานอยู่ค่ะ และฉันก็เซ้งกิจการนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
หมายถึงเป็นเจ้าของร้านทุกสาขางั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ส่วนคุณคงเป็นผู้จัดการร้านสินะคะ
ใช่ค่ะ ฉันวิค่ะ
งั้นดีเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้พนักงานคนนี้มาเป็นผู้จัดการแทนคุณ
ฉันเหรอคะ
ใช่จ้ะ ส่วนคุณวิ ฉันมีสองทางเลือกให้คุณ คุณจะทำงานต่อที่นี่ หรือไปทำงานที่อื่นก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าทำงานที่นี่ ทำในตำแหน่งคนล้างจาน
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ ทำไมต้องไล่ฉันออกด้วย
ไม่ผิดหรอคะ สิ่งที่คุณทำเมื่อกี้ ถ้ามีคนถ่ายคลิปและโพสต์ลงโซเชียล ทางร้านอ่ะก็เสียชื่อเสียง อีกอย่างนะคะ ทางร้านเราถือคติที่ว่าไม่แบ่งแยกชนชั้นกับลูกค้า ไม่ว่าลูกค้ารวยจนหรือพิการ เราก็ควรบริการด้วยใจ
แต่ว่าดามันยังทำงานที่นี่ไม่ถึงเดือนเลยนะคะ อีกอย่างมันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำอ่ะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องงานอ่ะมันสอนกันได้ แต่นิสัยและสันดานอ่ะมันสอนกันไม่ได้ ที่เนี่ยไม่ต้องการคนเก่งแต่จิตใจต่ำอย่างเธอ
ออกก็ได้โว้ย ไม่ได้อยากอยู่หรอกร้านเนี่ย ต้องมาคอยบริการพวกพิการ
เชิญ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้ะฉันหวังว่าเธอจะตั้งใจทำงานนะ ส่วนคุณมาทานอาหารที่นี่ฟรีตลอดเลยนะคะทางเรายินดีต้อนรับค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ เอ่อผู้จัดการดาคะฉันฝากอีกเรื่องนึงค่ะ รบกวนคุณไปติดป้ายเขียนว่าคนแก่และคนพิการทานฟรีนะคะ
ได้เลยค่ะ
ยังไงฉันฝากด้วยนะคะ